ข่าวดีตั้งแต่ต้นปี นางเอกลูกหนึ่งหวนคืนจอ หลังหายไปทำหน้าที่แม่พักใหญ่ มีรายงานว่านางแบบนักแสดงสาว ฮันนี่ ลี หรือ อีฮานี เจ้าของตำแหน่งนางงามรองอันดับ 3 มิสยูนิเวิร์ส ปี 2007 เตรียมออกสื่อบันเทิงครั้งแรกหลังจากคลอดลูกสถานที่ที่เธอไปคือ ยูควิซ ออน เดอะ บล็อก เจ้าหน้าที่บันเทิงบอกกับ JTBC เอนเตอร์นิวส์ เมื่อวันที่ 4 มกราคม ว่า อีฮานี เข้าร่วมในรายการบันทึกรายการ ยูควิซ เมื่อเช้านี้ นี่จะเป็นการแสดงครั้งแรกของเธอหลังจากให้กำเนิดลูกสาวเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา อีฮานีแต่งงานกับคนนอกวงการในเดือนธันวาคม 2021 และมีลูกสาวหนึ่งคน ซึ่งให้กำเนิดเมื่อเดือนมิถุนายน 2022